โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซด
ใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอด
ทำบุญตั้งแต่ใดหนอได้ลงหอกับแม่ก๋วยจั๊บ
ดีเจเปิดเพลงตืดตืดแตดแตดไฟพึ่งพับพึ่งวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องตุ๊กตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จากขมับลงตีนมันแล้ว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  โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
ตะวัน Original Record
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตืดตืดแตดแตดไฟพึ่งพับพึ่งวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องตุ๊กตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จากขมับลงตีนมันแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสงโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตืดตืดแตดแตดไฟพึ่งพับพึ่งวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องตุ๊กตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จากขมับลงตีนมันแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสง
ตะวัน Original Record
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซด
ใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอด
ทำบุญตั้งแต่ใดหนอได้ลงหอกับแม่ก๋วยจั๊บ
ดีเจเปิดเพลงตืดตืดแตดแตดไฟพึ่งฟ้าพึ่งวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องตุ๊กตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จากขมับลงตีนมันแล้ว เจอได้กูเป็นแก๊งแก๊งฮิตโนเปิดตัวแทงแทงเต็มกระเป๋าแรงแรงแรงปล่อยเพลงนี้แบบแบดแบดเดินเต็มลำอย่างแรงแรงทั้งที่รู้พรุ่งนี้แรงหัวระน้ำยันฟ้าแดงเจ็ดแค่เต็มเครื่อง โคตรซิ่งรู้จักละสำเร็จแท้น้องก็จ อะกะตดอย่าเกะกะหลบซามูไรแม่ไอสัตว์โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
ตะวัน Original Record
โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
ตะวัน Original Record.
วิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดนาฬิกาปลุกเสียงดังแครกแครกฝืนทำงานอยากนับเงินแสนเลี้ยงลูกเมียเลี้ยงมัมเลี้ยงแดดชีวิตวัยรุ่นแม่งมันข้นแค้นเกเรได้ต้องมีแบบแผนเฮียได้ดีนี่แหละคือแชมป์ขอให้ร่ำรวยใส่ทองเต็มแขนแขนเธอหน้าจึงเป็นแดงแกงมีตัวเปิดตัวแทงแทงถึงกระเป๋าเลยแทงแบดปล่อยคืนนี้แบบแบดแบดเงินเต็มลำอย่างแรงแรงทั้งที่อยู่ตรงนี้แฮะหัวหน้าน้ำยันฟ้าแจ๊ดเจ็ดเคเจ็ดเครื่องซิ่งรู้จักอะสำเร็จแค่น้องเข้าใจอะกะตดอย่าเกะกะหลบซามูไรแม่ไอสัตว์โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่ง
นี่นะครับผมประกอบเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเทียบช่องเดิมเลยนะครับ นี่นะฮะ เกี่ยวไปแล้วครับครึ่งวันครับได้เท่านี้ครับ หมดเส้นนี้ไปกี่เส้นเนาะ หมดเส้นพลาสติกอันยาวสีขาวนี่ไป 1 2 3 4 5 6 7 7เส้น8เส้นครับ
Makin banyak yang tergila-gila pada
GSC Remix.